ฮัลโหล 哎呦我的妈！我勒个ฮัลโหล
อุ้ยอุ้ย อัน
รถผู้ใดนะมางามแต่ว่า
รถงามตัวนี้เนาะ โอ
งามเนี่ยเนาะ
้ คือจะเป็นรุ่นสายพานนี่เนาะ
รถผู้ใดอ่ะ สายพานรถสายพาน
โอ้รุ่นสายพาน
รถสายพาน
เกียร์เกียร์เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้นี่เนาะ
อืมเกียร์ เกียร์ออโต้แม่นแม่นเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้
อืมเกียร์ออโต้ ยี่ห้อฟีโน่
แม่นแม่นฟีโน่ฟีโน่
ฟีโน่เนาะฟีโน่โอ
ยี่ห้อนี่ฟีโน่
้ ฟีโน่ฟีโน่
เออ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 
ฟีโน่ตาตาโลฟีโน่ตาโลโอ้
ตาโลโลตาโลโล แม่นแม่นแม่น
อ๋อฟีโน่ตาโลเนาะเออ
เนี่ยตาโลโล แม่นฟีโน่ตาโล
เออ
โอ้
เดี๋ยวจังหน่อยก็เป็นของโหลโอ้บ่แม่น
ฮะเดี๋ยวมันก็โหล
งามงามงามยี่ห้อนี้งามเนาะ
โอ้ยบ่โหลดอกงามงาม
โอ้ รถงามตัวนี้
งามแม่น
เดี๋ยวก็เข้าไปถวายหลวงพ่อ ไม่เห็นขอท่ามเป็นตะลุโตนสบาทนี่ โอ้ยไปใส่มาใส่ก็บ่ได้ โอ้ย หลวงพ่อสิได้สันบ่ล่ะมื้อนี้ ก็เลยตนขอท่านซะล่ะ เอาบุญเอานี่ก็ได้บุญคือกันละเอา เอา กินเด้อยังไง เออ กิน ห่วยเมื่อกี้คือลีหลากลีเลียอยู่นี่ มาไปเร็วแถวบาทโอ้ยหาขัวมึงเอ้ยหลวงพ่อไม่ได้สันดอกมือนี่ โอ้ ไปห้าบาทหกบาท เนี่ยเห็นหนายแล้วนึงเด้อนึงเด้อ โอ้ ห่วย หลวงพ่อครับ อ้าว วางเด้อเลยโยมกินแล้วอารมณ์ดีครับผมอาหารอารมณ์ดีบ่ ห่วยมันเป็นยังไงล่ะอาหารอารมณ์ดีต้นใดของมันครับหัวปลาดุก ครับหัวหัวครับผมหัวเอ้า คือจังสิว่าอารมณ์ดีละหัวปลาดุกอ่า อารมณ์เริ่มดีแล้ว อืม เออได้ละอารมณ์ดีละเริ่มอารมณ์ดีละอ้าหัวปลาดุกเห็นละขนาดยังว่าต้องกินได้นี่ โอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นนี่เนาะจนมันพอคนยังไงเนาะ ครับหลวงพ่อครับผมหัวปลาดุก ครับ นี่ยังไงครับหลวงพ่อ มึงเป็นไง อย่าให้กูเจอกูบอกแล้วอย่าให้กูเจอมึงเป็นไง ค่อยๆว่าค่อยจากันโยมเอ้ยอนุญาตบาดค่ำเลยหลวงพ่อ โอ้ยจักสิไปเฮ็ดเล่าให้หยังบุละ แกล้งถ้าเป็นขอท่านเป็นหลวงพ่อ เออเอาหนีมาชิ่งตัดหน้าผมทำบุญกับหลวงพ่อไหมครับ อ้าโถแล้วหลวงพ่อสิสันใส่ล่ะบัดนี้ ฮะ หลวงพ่อบ่ได้สันเลยบ่ครับ เอา ห่วย กับผมสิบ่บาปบ่ครับโยมเตะหมดแล้ว โอ้ย
บาปอยู่กับกระผมจังซั่นน่ะ
หลวงพ่อคือสิบ่ได้ฉันเพลดอกเนาะบัดนี้เนาะ
ล่าล่ะครับผม บ่น่าเลย
โอ้ โยมก็ได้ ก็สิบาปมันตั่ว